สวัสดี FC เพื่อนช่างทั้งหลายที่เข้ามาดูมาชมในช่องนายพลหม้อนอก วันนี้ก็จะมาสอน ไม่ใช่สอนถือว่าสอนหรอก ถือว่าเป็นการแนะนำ เป็นการแนะนำไม่มีอาจที่จะสอนท่านใด ก็ ผมเองก็ปูปูปลาเหมือนกัน ก็จะเป็นฟังก์ชันเสริมสำหรับวงจรไฟกระพริบนะ ก็คือ รูปแบบก็จะเป็นเวลาเราเสียบที่แบตไฟดวงนี้ก็จะติด เวลาเครื่องทำงานดวงนี้จะดับดวงนี้จะติด แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาสวิตช์ร้อนไปในตัวด้วย ก็จะใช้รีเลย์ มาเขาเรียกมาทำการสวิตช์ ก็คือ ไอตัวรีเลย์เนี่ยขาที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ผมนับเอาง่ายๆแบบนี้ ขาที่1เนี่ย ผมจะต่อไอสายสวิตช์เข้า สายที่2ผมจะต่อไอไดโอดหันฝั่งที่มีขีดขาวขึ้นมา แล้วก็พ่วงสายสวิตช์เข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วสายที่3เนี่ยผมจะต่อไฟลบเข้า แล้วก็พ่วง R R1K อีก2ตัว ไอสายที่4เนี่ย ผมก็จะใส่หลอด LED ผมใส่เป็นสีแดงนะ แล้วหันฝั่งไฟบวก ฝั่งไฟบวกก็คือฝั่งที่มีพื้นที่น้อยเนี่ย มา ใส่ขาเนี่ย คราวนี้ ตัวนี้ก็หันฝั่งไฟบวก มาฝั่งมีพื้นที่น้อยเนี่ยมา แล้วก็โยง R1K เนี่ยมาหาฝั่งไฟลบ เหมือนกัน2ฝั่งเนี่ย แล้วคราวนี้สายตัวนี้ก็จะออกไปเลี้ยงวงจรได เป็นไฟบวกของวงจรได แล้วสายนี้ก็จะมาจาก ขั้วกลางของหม้อแปลง เป็นสายไฟบวกมาเข้าที่ไดโอด แล้วสายไฟลบก็จะฝากไว้ที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ เพราะว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันเป็นชนิด PNP ขา C จะเป็นไฟลบ ขา E จะเป็นไฟบวก ผมก็จะฝากเข้าที่ขา C แล้วนอกนั้นก็ต่อปกติธรรมดาของหม้อแปลง นั่นแหละ อันนี้ ตัวสวิตช์ผมจะใช้เป็นสวิตช์ตัวเล็กๆนี่แค่นี้ดูซิว่ามันจะควันขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะแบตก็จะเป็นแบตลิเธียมตัวเก่าตัวเดิมนี่แหละ ก็จะเสียบ เข้าเลยนี่พอเสียบเข้าปั๊บ ให้ดูสถานะไฟมัน ไฟมันก็จะขึ้นสถานะอย่างนี้ เดี๋ยวพอกดสวิตช์ ปุ่มตาไก่เห็นไหม ตัวเล็กๆเนี่ย มันก็จะเป็นไฟแดง ปั๊บเนี่ยไฟก็จะทำงาน สวิตช์ไม่มีร้อนรับประกัน ลากยาวๆได้สบายๆ ก็พาลองไปทำดูกัน ไอตัวนี้ก็เจาะออกมาหน้าโครงเครื่อง มันก็จะเป็นฟังก์ชันเสริมลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนั่นแหละหรือจะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวจิ๋วผมก็จะทำใส่ฟังก์ชันเสริม คือเดิมทีมันจะมีสวิตช์ชนิดถอดได้ แล้วก็ต่อมาผมก็เลยเจาะใส่หน้าปัดเพื่อแสดงสถานะไอ้แบตว่ามันมีไฟเหลือกี่โวลต์ผมก็จะใส่ประมาณนี้ให้ดูก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 12.4 ประมาณนี้เดี๋ยวจะต่อสวิตช์ให้ดู สวิตช์ก็จะต่อง่ายๆแบบนี้ อันนี้สำหรับกันคนเล่น กรณีอย่างเวลาเราไปทำงานหรือว่าเวลาเราไม่อยู่ ก็จะมีผู้ไม่หวังดีเอาไปใช้งานแบบประมาณนี้หน้าตาก็มีหลายท่านที่สอบถามผมมาว่าลูกนี้ผมปล่อยเท่าไหร่ก็ประทานอภัยลูกนี้ผมไม่ได้ปล่อยเพราะว่าทรานซิสเตอร์ชุดนี้ถือว่าแพงพอสมควรนั่นแหละไอ้ทรานซิสเตอร์แพงกว่าตัวหม้อแปลงก็เลยไม่ได้ปล่อยแต่คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีครับ